เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ใน ขั้นต้นที่เราผ่านมาแล้วพวกเนี้ย เอ่อเราจะเห็นได้ว่าขั้นต้นเนี่ยการเดินทางจะเป็นลักษณะของพวก day hike อาจจะไป ไปกลับในหนึ่งวันหรือค้างคืนแค่หนึ่งหนึ่งคืนนะครับ หากมีการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บอะไรพวกเนี้ยเราสามารถที่จะ นำตัวเองหรือนำผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะออกมายังจุดที่มีการรักษาพยาบาลได้ง่ายนะครับ หรือว่ามีสามารถติดต่อกับคนภายนอกให้เข้ามาดูแลเราได้นะครับ แต่ว่าในขั้นกลางเนี่ยการเดินทางของเราเนี่ยมันก็จะ ยาวนานขึ้นไกลมากขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ขาดหายไปหมดเลยนั่นคือเรื่องของ การขอความช่วยเหลือจากภายนอกที่จะเข้ามาดูแลเราพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นไปได้ยากหรือใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นคือหากเมื่อมีการเจ็บป่วย มาขึ้นในระยะในระหว่างที่เราเดินทางพวกเนี้ยก็จะต้องเป็นหน้าที่ของคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ ที่จะดูแลปฐมพยาบาลผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยเหล่านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในทุกทริปเนี่ยเราไม่ได้มีแพทย์พยาบาลหรือพาราเมดิกที่จะทำหน้าที่ในการแบบดูแลเราไปด้วยเสมอนะครับ ถ้าในลักษณะของการทหารเนี่ยเขาจะบอกว่า คนที่อยู่ด้วยกับคุณนี่แหละนะครับ เป็นหมอคนแรกของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นคือทุกคนนะครับมีหน้าที่ที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่ทำให้หนึ่งตัวเราปลอดภัยสองก็คือเพื่อนร่วมทางปลอดภัยเราสามารถดูแล เพื่อนร่วมทางเราได้นะครับ ในการเดินทางพวกนี้ อาการเจ็บป่วยที่จะเจอได้บ่อยๆนะครับ ก็คือหนึ่งเรื่องของในกรณีในเมืองไทยเราเมืองร้อนใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะเจอได้บ่อยคืออาการหน้ามืดเป็นลมนะครับ จากพวกอากาศร้อนอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าในกรณีที่อากาศร้อนรุนแรงแล้วเรา เอ่อ ใส่เสื้อไม่เหมาะสมนะครับ เสียเหงื่อเยอะก็อาจจะเกิดภาวะเรื่องของพวก heat stroke หรือลมแดดได้นะครับ อาการพวก heat stroke พวกนี้มันอาจจะวินิจฉัยยากนะครับ ในในกรณีที่เรา เเดินทางพวกนี้เราอาจจะไม่มีอุปกรณ์ในการพวกวัดอุณหภูมินะครับ พวกนี้เราเราเราไม่สามารถวินิจฉัยได้แต่ว่าในกรณีที่คนไข้เขามีอาการนะครับ เช่นมีอาการแบบ หน้ามืดเป็นลมเหงื่อออกเยอะหน้าแดงตัวแดงอะไรพวกนี้ครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่คือก็ไม่ต่างกันนะครับ ผมจะพูดเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในกรณีผู้ป่วยที่มีอาการหน้ามืดเป็นลมก่อนที่เจอได้บ่อยๆนะครับ อาการหน้ามืดเป็นลมเนี่ยมันเกิดจากการที่เลือด มันไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงสมองได้อย่างทันท่วงทีนะครับ พวกนี้คือมันเกิดจากสาเหตุได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ในกรณีรุนแรงก็อาจจะเกิดจากกรณีที่หัวใจเต้นผิดจังหวะที่ทำให้หัวใจมันไม่สามารถบีบเลือดขึ้นสมองได้ คนไข้ก็อาจจะหน้ามืดเป็นลมเลยนะครับ หรือว่าในกรณีที่เราเดินทางนะครับ เราใช้พวกสายสะพายเป้เนี่ยรัดนะครับทำให้ เลือดจากส่วนล่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมาส่วนบนได้ เมื่อวานบอกแล้วว่าเลือดของคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยเลือดมันจะไปอยู่ที่ขานะครับ แล้วเลือดเนี่ยที่มันตกค้างอยู่มันจะอยู่ในหลอดเลือดดำซึ่งมันจะไม่ค่อยมีแรงดันมากนะครับ ในกรณีที่เราใช้ตัวสายสะพายเป้รัดไว้นานๆแล้วเราเดินนานๆไม่ได้พักหรือไม่ได้ปลดเป้เลยพวกเนี้ยเลือดมันจะค้างอยู่ที่ส่วนล่าง อาการอย่างแรกที่เรามีก็คือปวดขาเท้าบวมเลยพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พักหรือยกขาบ้างเนี่ยบางคนก็อาจจะมีอาการหน้ามืดเป็นลมจากการที่เลือดส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถกลับขึ้นสู่แกนกลางของร่างกายเราได้นะครับ เหล่านี้คือถ้าเกิดคนไข้เรามีอาการนะ เช่น เดินไปแล้วมีอาการรู้สึกแบบว่าตาพร่าบอกว่าเริ่มเริ่มมองเห็นไม่ชัด เราสังเกตว่ามีเรื่องของพวก หน้าซีด เหงื่อออกตัวเย็นนะครับ พวกนี้คืออย่างแรกที่ควรทำเลยคือให้ คนไข้นอนราบนะครับ ก็คือปลด สายสะพายเป้นะครับปลดเข็มขัดที่เขารัดอยู่นะครับ ก็ให้นอนราบในบนพื้นราบนะครับ แน่นอนว่าถ้าอยู่กลางแจ้งก็อาจจะพยายามพาไปในจุดที่ร่มหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แดดส่องถึงนะครับ เอ่อเมื่อให้เขานอนราบแล้ว ก็อาจจะมีการเอาเป้นะครับ หรือว่าให้ผู้ช่วยเนี่ยช่วยในการ ยกขาเขาขึ้นนะครับ อย่างน้อยคือประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ องศานะครับ คือให้ขาเนี่ยสูงขึ้นกว่าแนวของระดับหัวใจนะครับ เพื่อที่จะทำให้เลือดส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงส่วนขาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ตรงแกนกลางตัวนะครับ หลังจากที่เขานอนพักไปแล้วสักครู่หนึ่งถ้าเป็นอาการหน้ามืดเป็นลมเนี่ยส่วนใหญ่ สองถึงสามนาทีเขาจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะครับ เมื่อเขารู้สึกดีขึ้น เราอาจจะให้เขาพยายาม ลุกนั่งช้าๆนะครับ แล้วก็พยายามดื่มน้ำแต่ว่าอย่าให้แบบดื่มเยอะทีเดียวค่อยๆจิบเอา เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจากการที่เสียเหงื่อเยอะนะครับ พวกนี้ นี่คือการรักษาในกรณีที่คนไข้มีอาการหน้ามืดเป็นลมนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เขาแบบ หน้ามืดเป็นลมแล้วมีอาการแบบหมดสติไปเลยนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาเอ๊ะเป็นลมจริงหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องของพวกภาวะ เป็นลมชักไหมหรือว่าในกรณีที่เลวร้ายจริงๆก็คือเป็นเรื่องของพวกหัวใจหยุดเต้น ซึ่งก็คือเจอได้บ่อยเหมือนกันที่แบบว่าหน้ามืดเป็นลมจากการที่หัวใจมันเต้นผิดจังหวะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอว่าผู้ป่วยหมดสติไปเลยพวกนี้ครับ อย่างแรกที่เราควรต้องทำเหมือนกันก็คือ พยายามให้เขานอนราบนะครับปลดเครื่องพันธนาการทั้งหมดก่อนนะครับ เราอาจจะต้องสังเกตดูว่า ในในในผู้คนทั่วไปเนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้ให้เราคลำชีพจรนะครับทางการแพทย์เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้คนไข้ หัวใจหยุดเต้นจากการคลำชีพจรนะครับ แต่ว่าในภาคประชาชนเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้คลำชีพจร เพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องของการคลำชีพจรเนี่ยต้องใช้ทักษะกับประสบการณ์นะบางคนคลำไปเอ๊ะมีหรือไม่มีอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้การดูแลที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันดีเลย์นะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นเนี่ยการรักษาปฐมพยาบาลที่ดีที่สุดคือการกดนวดหัวใจ นะครับ มันจะมีขั้นตอนปฏิบัติ อย่างแรกคือถ้าพบผู้ป่วยหมดสตินะครับปลุกไม่ตื่นเลยนะอย่างแรกที่เราทำคือ ขอความช่วยเหลือก่อนนะครับ ในกรณีที่อยู่ที่ห่างไกลเราอาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่นะครับ ไปหาจุดที่มีสัญญาณเพื่อทำการวิทยุ หรือถ้ามีสัญญาณโทรศัพท์ก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกที่สามารถที่จะเข้ามาถึงตรงจุดที่เราเจอผู้ป่วยหมดสติได้นะครับ ถ้ามีผู้ช่วยนะครับก็ให้ผู้ช่วยไปขอ นะครับแต่ถ้าไม่มีเราอาจจะต้องรีบไปขอเองก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาดูแลผู้ป่วยเพราะว่าถ้าเป็นผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นพวกนี้สิ่งที่เขาจะต้องได้รับคือการช็อคไฟฟ้าหัวใจ ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ที่เรียกว่า เอ อี ดี นะครับหรือเครื่อง defibrillator การกดนวดหัวใจอาจจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากนะครับก็คืออย่างที่ที่ต้องทำคือหนึ่งขอความช่วยเหลือก่อนนะครับ สองเมื่อมีคนไปขอความช่วยเหลือแล้วนะครับเราจึงค่อยมาดูแลผู้ป่วยนะครับ ในภาคประชาชนแนะนำว่าให้สังเกตดูแค่ว่าหนึ่งคนไข้หายใจหรือเปล่านะครับ สองก็คือคนไข้ไม่รู้สึกตัวนะถ้าเราแบบปลุกเรียก ตบไหล่คุณครับคุณ ไม่รู้สึกตัวนะครับลองสังเกตดูแล้วว่าคนไข้ไม่หายใจคนนี้คือเราให้ถือว่าเขาน่าจะหัวใจหยุดเต้นสิ่งที่เราต้องทำคือทำการ กดนวดหัวใจนะครับซึ่งจะอยู่ใน เว็บไซต์ที่ขึ้นไปแล้วนะครับการกดนวดหัวใจก็คือจะใช้เทคนิคเรื่องของสามสิบต่อสองก็คือ กดนวดหัวใจสามสิบครั้งสลับช่วยหายใจสองครั้งนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราไม่สะดวกที่จะช่วยหายใจเขาเราก็สามารถที่จะกดหน้าอกอย่างเดียวก็ได้นะครับ กดหัวใจสองนาทีสลับ เช็คดูว่าเอ้ยเขารู้สึกตัวไหมหายใจหรือยังนะครับหรือว่ารอจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึงนะครับ นี่คือขั้นตอนปฏิบัติในกรณีที่ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นนะครับ ในกรณีหนึ่งถ้าเราเจอ ผู้ป่วยที่ เป็นลักษณะของอาการเหมือน heat stroke นะครับพวกนี้คือส่วนใหญ่เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีลักษณะของ หน้าแดงนะอุณหภูมิผิวกายอาจจะสูงขึ้นนะครับ บางคนอาจจะมีเหงื่อหรือหรือส่วนใหญ่ก็คือในกรณีที่เป็น heat stroke ส่วนใหญ่จะไม่มีเหงื่อนะครับเพราะว่าร่างกายเขาไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า คลายความร้อนออกจากตัวได้ปกติเราคนเราจะลดอุณหภูมิกายโดยการที่เราขับเหงื่อออกมา เหงื่อเมื่อถูกพวกอากาศภายนอกออกไปเนี่ยมันก็จะพาความร้อนออกไปนะครับในกรณีที่คนไข้ที่เป็น heat stroke ส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอบ่อยๆก็คือ เขาไม่มีเหงื่อเลยนะอาจจะเกิดจากการที่ขาดน้ำมากหรือว่าเกิดจากกรณีที่ พวกต่อมผิวหนังอะไรเขาผิดปกติไปนะครับวันนี้ส่วนใหญ่อาการเขาจะรุนแรงนะอาจจะถึงขั้นหมดสติได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้คือเขาจะยังไม่มีเรื่องของภาวะหัวใจหยุดเต้นนะถ้าเราเจอเหล่านี้คนไข้ยัง หายใจได้แต่ไม่รู้สึกตัวสิ่งที่เราควรต้องทำก็คือเหมือนคนไข้ที่เป็นหน้ามือเป็นลมจับนอนราบนะครับปลด เครื่องพันธนาการต่างๆนะครับส่วนในกรณีของคนไข้ที่เป็น heat stroke เราอาจจะต้องแบบปลด พวกเสื้อภายนอกนะครับลดอุณหภูมิกายโดยการใช้เรื่องของพวก humidify ก็คือหรือเป็นการพวกแบบเอาน้ำฉีดฝอยนะครับร่วมกับการพัดโบกให้มีลมที่จะทำให้เขาสามารถที่จะลดอุณหภูมิกายได้นะครับแต่อย่าลืมว่าเราต้องขอความช่วยเหลือด้วยนะ ในกรณีที่เขายังไม่รู้สึกตัวอยู่แนะนำว่าเราอาจจะจับท่าเขาให้เป็นการแบบนอนตะแคงข้างนะครับเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าเวลาคนเรานอนหงายใช่ไหมเรานอนหลับพวกเนี้ยเราจะเป็นไง บางคนกรนใช่ไหมครับเออบางคนถ้ารู้สึกแบบกรนมากๆบางคนอาจจะมีเรื่องของพวก การหายใจที่มันติดขัดหรือหยุดหายใจได้นะครับในทางการแพทย์เราแนะนำว่าให้เขาจับนอนตะแคงข้างนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นการลดไม่ให้ตัวเนื้อเยื่อที่อยู่หลังโพรงคอเนี่ยไปอุดกั้นทางเดินหายใจนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่คนไข้ไม่รู้สึกตัวจริงๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะดูแลเรื่องของการการกลืนได้นะครับ เราให้เขานอนตะแคงข้างเพื่อให้น้ำลายเขาเนี่ยไหลออกทางมุมปากด้านข้างมันจะได้ไม่เกิดเรื่องของการสูดสำลัก พวกนี้เข้าไปนะครับที่มันอาจทำให้คนไข้เขาแย่ลงนะครับแล้วก็รอจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมานะฮะอันนี้คือหลักๆในกรณีที่ การเจ็บป่วยที่เราจะเจอได้ในในภูมิภาคที่มี อากาศร้อนนะครับ ส่วนเรื่องของในกรณีที่เราเจอสัตว์นะครับเมื่อวานที่เรียนรู้ไปแล้วในกรณีที่เจอสัตว์ที่เราจะเจอได้ในในแถบเรื่องของในป่าเมืองไทยก็พวกงูพิษ นะครับที่เราสงสัยว่าเอ้ยเราจะทำยังไงบ้างนะครับในกรณีที่ถูกงูพิษกัดนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ เราอาจจะต้องสังเกตดูก่อนว่างูชนิดนั้นนะเป็นงูอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเราพาคนไข้ออกไปที่โรงพยาบาลได้เราจะได้แจ้งทางทีมแพทย์พยาบาลได้ว่าเอ้ยคนไข้เขาถูกงูสมมติว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็ไอ้มันเป็นงูเขียวหางไหม้ไหมหรือว่าเป็นงูกระปะหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น งูสามเหลี่ยมไหมพวกนี้คือพิษมันต่างกันนะครับในกรณีที่เป็นพิษต่อระบบประสาทก็จะมีพวกจงเห่าสามคราใช่ไหมงูเห่าจงอางทับสมิงคลากับงูสามเหลี่ยมใช่ไหมครับถ้าเป็นพวกงูที่มีพิษต่อระบบเลือดก็เป็นพวก งูเขียวนะงูเขียวหางไหม้ใช่ไหมครับแล้วก็งูแมวเซานะที่เจอได้บ่อยนะครับแต่ว่ามันก็อยู่กับ ถิ่นที่อาศัยของที่งูเขาจะอยู่ด้วยนะครับแต่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเหมือนกันหมดนะครับ เมื่อถูกสัตว์มีพิษหรืองูพิษกัดพวกเนี้ย เรา ให้คนไข้เขาอยู่เฉยๆไม่ต้องเคลื่อนไหวตัวเยอะนะครับ การดูแลแผลเบื้องต้นถ้าเราเห็นลักษณะของเป็นพวก บาดแผลที่ถูกงูกัดเนี่ยเราจะเห็นเป็นสองรูที่เป็นเป็นเขี้ยวกัดเข้าไปนะครับแต่ถ้าเป็นพวกงูที่มีมีพิษเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นฟันเป็นฟันแหลมๆเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนฟันพวกสัตว์ทั่วไปเวลาถูกกัดปุ๊บเนี่ยจะเป็นรอยไบต์มาก็คือเป็นรอยแบบฟันเป็นซี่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 เป็นแบบครึ่งวงกลมเลยแต่ถ้าเป็นงูเขี้ยวเอองูพิษเนี่ยจะเห็นเป็นเขี้ยวเป็นรอยกัด อยู่อยู่สองเขี้ยวพวกนี้คือความแตกต่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังสังเกตไม่เห็นพวกนี้คือเราก็ ดูแลเหมือนกันก็คือให้เขาอยู่เฉยๆขยับตรงส่วนที่ถูกกัดน้อยที่สุดนะครับ เราไม่ต้องไปทำการแบบ กรีดปาดแผลดูดพิษออกอันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับเนื่องเนื่องจากจะทำให้เกิดเรื่องของพวกการติดเชื้อแล้วอะไรพวกเนี้ยผู้ที่ทำการแบบดูดพิษพวกเนี้ยอาจจะได้รับเรื่องของพวกสารคัดหลั่งจาก คนไข้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะมีโรคตับอักเสบอะไรด้วยหรือเปล่าพวกนี้คือไม่ควรนะครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือให้ตำแหน่งที่ถูกถูกงูพิษกัดเนี่ยอยู่นิ่งที่สุดนะครับอย่างอย่างมากที่สุดก็อาจจะแค่หาพวกไม้ดามหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พันผ้า เพื่อที่จะไม่ให้ตรงส่วนนั้นขยับ นะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือหรือพยายามพา คนที่ถูกถูกงูกัดเนี่ยออกไปยังจุด สถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดแค่นั้นพอนะครับ ในกรณีที่ถูกพวกงูที่มีพิษต่อระบบเลือดพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คืออาการเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพวกเลือดออกผิดปกตินั่นคือในช่วงแบบ หกถึงแปด ชั่วโมงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีความผิดปกติให้เห็นถ้าเกิดว่าพิษไม่ได้มากแต่ที่ เคยเจอเร็วสุดก็คือหกชั่วโมงหลังจากที่ถูกงูกัดเนี่ย เขาจะเริ่มมีอาการแล้วเช่นอาการบวมเฉพาะที่มีเลือดออกบริเวณที่ถูกกัดนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นลักษณะของ systemic คือทั่วร่างก็คือมีพวกเกล็ดเลือดต่ำหรือเลือดออกได้นั่นคือถามว่าฉุกเฉินไหมก็ไม่ได้ฉุกเฉินมากเพราะว่าคนไข้ไม่ได้เกิดเรื่องของภาวะเรื่องของหมดสติอะไรนะครับก็คือเราสามารถที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นล้างแผลทำการดามตรงจุดที่ถูกกัดแล้วก็ นำออกไปยังจุดรักษาได้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เป็นพวก งูที่มีพิษต่อระบบประสาทพวกนี้ครับ เอ่อ เราอาจจะเห็นในหนังว่าเฮ้ยอย่าให้เขาหลับ ถูกงูพิษที่มีระบบประสาทกัดทำให้เขาหลับไม่ใช่นะครับ การที่ถูกงูพิษที่มี พิษต่อระบบประสาทกัดเนี่ย จะทำให้คนไข้มีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะครับ การที่คนไข้เขาหมดสติไปมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อกระบังลม ที่ช่วยในการหายใจนี้หยุดทำงานนะครับร่างกายเกิดภาวะขาดออกซิเจนเขาถึงหมดสติไป แต่พวกนี้คือจะเกิดในกรณีที่ ถูกถูกพิษปริมาณมากหรือว่าทิ้งระยะเวลานานนั่นคือในกรณีที่สงสัยว่าเป็นพวกงูพิษต่อระบบประสาทกัด ดูแลเหมือนกันก็คือพยายามให้ตรงส่วนที่ถูกกัดอยู่นิ่งที่สุดนะครับแล้วก็ นำผู้ป่วยส่งออกไปยังจุดโรงพยาบาล นอกนั้นคือไม่ต้องทำอะไร อย่างมากอาจจะแค่แบบล้างแผลเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ
ความเชื่อที่เรื่องขันชะเนาะนี่ไม่ควรทำ
ไม่ได้ช่วยอะไรครับ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ว่าถ้าเราทำขันชะเนาะไปแล้วเราใช้เวลาในการนำผู้ป่วยออก ไปยังจุดรักษาเนี่ยใช้เวลานาน โดยที่เราไม่ได้แบบมาดูแลตรงจุดที่ขันชะเนาะออก มีความเสี่ยงที่ทำให้ตรงส่วนพวกปลายนิ้วอะไรพวกนี้ขาดเลือด การรักษาก็จะยากมากขึ้นครับผมนั่นคือการขันชะเนาะอาจจะไม่ได้ช่วย แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้วิธีแค่เรื่องของการทำการดามที่จะลดการเคลื่อนไหวของ บริเวณที่ถูกกัดแค่นั้นพอนะครับ อันนี้คือการดูแลของผู้ป่วยที่ถูก สัตว์กัดนะครับ นอกนั้นคือก็จะเป็นเรื่องของพวกการบาดเจ็บ จากการพวกเช่นแบบมีบาดแผลเปิดตามร่างกายนะครับ อาจจะเป็นจากการเรื่องของพวกถูกมีดหรือว่าล้มไปถูกพวกสิ่งของมีคมทำให้เกิดพวกบาดแผลนะครับ การดูแลรักษาไม่มีอะไรมากนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำคือทำความสะอาดบาดแผลเบื้องต้นก่อนนะครับ คือใช้น้ำล้างตรงจุดที่มีเลือดออกเยอะๆนะครับ ถ้า จุดไหนที่มีเลือดออกเยอะ วิธีการห้ามเลือดอย่างแรกคือใช้ ผ้าก๊อซเยอะๆเนี่ย กดไปตรงปากแผลนะครับ กดไปอย่างน้อยประมาณสิบห้านาทีจนกว่าเลือดจะหยุดไหล ซึ่งในกรณีที่บาดแผลไม่ฉกรรจ์หรือไม่มีการ ตัดถูกพวกหลอดเลือดอะไรพวกนี้เลือดมักจะหยุดได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ เลือดมันออกเยอะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนพวกถูกหลอดเลือดก็คือเลือดมันจะไหลซึมเรื่อยๆเลย ถ้าเป็นหลอดเลือดดำแต่ถ้าเป็นหลอดเลือดแดงเนี่ยมันจะแบบพุ่งเป็นจังหวะหัวใจคือพุ่งปูดปูดปูดมาเลยพวกนี้คือการห้ามเลือดนอกจากการกดแล้วมันอาจจะไม่อยู่นั่นคือสิ่งที่เราอาจจะต้องทำเรื่องของการ การทำขันชะเนาะเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายที่แนะนำให้ทำนะครับ แต่ว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ในกรณีที่ลักษณะของบาดแผลเนี่ย มันเป็นลักษณะของพวกหลอดเลือดแดง เพราะพวกนี้คือกดห้ามเลือดไปมันอาจจะไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องทำขันชะเนาะก็แนะนำให้ทำขันชะเนาะได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่า หลังจากทำขันชะเนาะแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องทำการคลายชะเนาะออกทุกๆ อย่างน้อยคือหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถพาผู้ป่วยออกไปได้โดยเร็วนะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงเราอาจต้องคลายตัวชะเนาะนั้นออกเพื่อที่จะ ให้เลือดเนี่ยกลับมาเลี้ยงตรงส่วนของปลายอวัยวะส่วนปลายได้นะครับ แล้วก็ทำการขันใหม่ถ้าในกรณีที่เลือดยังไหลอยู่ นะครับ แต่ถ้าเราเป็นบาดแผลที่ไม่ได้รุนแรงมากก็คือการทำล้างความสะอาด แล้วก็กดแผลห้ามเลือด ประมาณสิบห้านาทีก็เพียงพอนะครับนอกนั้นก็คือก็ใช้พวกอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลปิดบาดแผล เท่านั้นเองนะครับ จนในกรณีที่บาดเจ็บจนถึงขั้นมีพวก กระดูกหักผิดรูปอะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าก็ใช้เป็นเรื่องของพวกการดามลดการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล ให้ดูพวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนที่เดินทางเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีติดตัวนะครับเอ่อเราไม่แนะนำว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาเป็นคู่จัดไว้แค่หนึ่งชุด อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าบางทีเราเดินทิ้งห่างกันไม่เจอกันพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ก็จะขาดได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้คนที่เดินทางนักท่องเที่ยวด้วยเนี่ยแหละครับ ต้องมีการพกติดตัวไว้อย่างน้อยคือคนละหนึ่งชุดนะครับ อุปกรณ์เนี่ยอาจจะใส่ในพวกกระเป๋าที่มันสังเกตได้ง่ายเป็นสีแดง หรือว่าอาจจะมีสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นลักษณะของพวกเครื่องปฐมพยาบาลนะครับ ถ้าคนที่เดินทางด้วยกันนะครับ ก็อาจจะต้องให้บัดดี้เขา คุยกันก่อนว่า เวลาเราเก็บอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเนี่ยเราเก็บไว้ตรงส่วนไหนของเป้นะครับ บางคนเก็บไว้ลึกมากอยู่ใต้ก้นเป้พวกนี้คือก็อาจจะทำให้หายากนะครับ ก็แนะนำว่าเวลาเก็บพวกปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยให้เก็บบริเวณที่เข้าถึงได้ง่ายนะ เช่นบริเวณตรงส่วนของหัวเป้นะครับ หรือว่าบางคนมีพวกอุปกรณ์รัดตึงด้านนอกก็อาจสามารถที่จะเก็บไว้ตรงส่วนของพวกภายนอกเป้ได้ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันไม่ได้แบบเกะกะอะไรมากนะครับ พวกนี้คือก็แนะนำว่าให้คนที่เดินด้วยกันเนี่ยทราบว่าอุปกรณ์ปฐมพยาบาลของเพื่อนที่ร่วมเดินทางเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งไหนเข้าถึงได้อย่างไรนะครับ รวมถึงของของเราเองด้วย ในกรณีที่เรามีอาการเจ็บป่วยเราก็สามารถที่จะหยิบเข้ามาใช้ได้ง่ายนะครับ อุปกรณ์พวกนี้คือส่วนใหญ่เวลาเราจัดเก็บพวกนี้มันก็จะ แบ่งเป็นพวก compartment นะครับ จะเห็นได้ว่าพวกยาต่างๆเลยพวกนี้ก็จะสามารถที่จะ จัดเก็บได้อย่างเป็นระเบียบนะครับ อาจจะไม่ค่อยเป็นระเบียบแล้ว คือในกรณีที่ เดินทางไกลเนี่ยผมก็จะใช้อุปกรณ์ที่ดูแลง่ายๆ คือหนึ่งเป็นพวก ยากินนะครับ ทำความสะอาดบาดแผลนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของพวกการห้ามเลือดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ เช่นพวกกรรไกรนะฮะ ถุงมือป้องกันนะครับกรรไกรตัดเล็บอะไรพวกนี้นะฮะ พวกยาที่เราเวลาเอามาใช้ในเทรลบางที เราอาจจะ ตัดแบ่งมาเป็นส่วนๆพวกนี้นะครับ โดยที่แนะนำว่าเวลาตัดมาเนี่ยให้เหลือพวกฟอยล์ที่มันเป็นชื่อยาติดไว้ด้วย หลายครั้งที่ผมเห็นเวลาเขา แบ่งยามาใส่ไว้ในกล่องเล็กๆพวกนี้มันไม่ระบุ ชื่อยา แล้วก็บางทีตัวยาเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะใกล้เคียงคล้ายคลึงกันนะครับ ทำให้เวลาที่ หยิบมาใช้เนี่ย มันอาจจะทำให้สับสนได้เนี่ยเห็นไหมว่าเม็ดกลมขาวเหมือนกัน แต่ว่ายาตัวนี้ชื่อว่าโมทิเลียม เป็นยาแก้คลื่นไส้อาเจียนนะครับ ส่วนตัวนี้คือ ตัวยาแก้ปวดท้อง การออกฤทธิ์ต่างกันแต่ว่าเม็ดยาเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือแนะนำว่า เวลาเวลาตัดมาเนี่ยให้พยายามเหลือตัวฟอยล์ที่ระบุชื่อยาเอาไว้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือ ก็เขียนใส่พวกซองซิปล็อกบางเขียนไว้เลยว่าเป็นยาชนิดใดนะครับ ไม่ปะปนกันนะฮะ ยาที่ผมเอามาใช้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยาแก้ปวดทั่วไปนะครับ ยาแก้ปวดท้องอ่าพวก ยาแก้ปวดกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าในกรณีที่ เรา มีอาการแบบ พวก เมารถเมาเรือได้ง่ายก็จะมีพวกยาแก้เวียนอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ผมก็จะตัดแบ่งเอาไว้แล้วก็เวลาเราเตรียมพวกเนี้ยแนะนำว่าให้เตรียมเฉพาะของตัวเราเองนะครับเราไม่จำเป็นที่จะแบบต้องแบบ เตรียมเผื่อคนในทีมเอามาเยอะๆบางคนโอ้แบกมาทีเหมือนแบบเป็นร้านยามาด้วยไม่จำเป็นนะครับพยายามเวลาเราเตรียมเนี่ยเตรียมเฉพาะของตัวเราเองแล้วถ้าถ้า เผื่อได้อาจจะเผื่อไว้สำหรับในกรณีที่เราเจอผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยเราอาจจะเผื่อให้เผื่อแบ่งปันให้เขาได้แต่ไม่จำเป็นที่ต้องแบบเอามาเยอะๆเป็นกล่องเยอะๆเลยมันจะทำให้เราลำบากในการเรียกว่าบรรจุแล้วก็พกพาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ทำความสะอาดผมก็ค้นพบว่าตัวนี้เป็นสเปรย์ที่จะใช้สำหรับความสะอาดแผลเบื้องต้นอันนี้คือซื้อตามร้านยาได้นะอันนี้เป็นตัว เอ่อ antiseptic spray ก็คือในกรณีที่มีบาดแผลพวกเนี้ยก็ใช้ทำการแบบ ฉีดทำความสะอาดรอบนอกเฉยๆนะครับแต่แนะนำว่าไม่ควรที่จะฉีดเข้าไปที่บาดแผลนะครับตรงบาดแผลเนี่ยเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยใช้น้ำล้างดีที่สุดก็คือถ้าเป็นบาดแผลปุ๊บเนี่ยเอาน้ำเนี่ย ราดผ่านเยอะๆเลยสักลิตรสองลิตรวันนี้จะทำให้ลดปริมาณเชื้อที่อยู่ตรงบริเวณก้นบาดแผลได้ดีที่สุดนะครับส่วนพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดแผลหรือว่าพวกยาฆ่าเชื้อที่เป็นพวก เบตาดีนอะไรพวกนี้แนะนำว่าให้ เช็ดทำความสะอาดรอบนอกก็พอนะเพราะว่าถ้าเข้าไปตรงส่วนของพวกบาดแผลแล้วอย่างแรกคือแสบแน่นอนนะครับสองก็คือ ในกระบวนการหายของบาดแผลพวกนี้ยาพวกนี้มันอาจทำให้กระบวนการหายของบาดแผลช้าลง นะเพราะฉะนั้นคือแนะนำว่าให้ใช้รอบนอกเช็ดรอบนอกส่วน พวกเชื้อที่อยู่ในบาดแผลให้ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเยอะๆถ้าในกรณีที่เลือดออกเนี่ยแนะนำว่าให้ทำการ กดห้ามเลือดในเบื้องต้นก่อน
แล้วค่อยล้าง
อ๋อ
นะครับแล้วค่อยล้าง แต่ถ้าเกิดว่าล้างแล้วบางทีอาจจะมีเลือดออกซ้ำก็ทำการ กดห้ามเลือดต่อนั่นแหละ
กดทับเลือดก่อนเลยแล้วค่อยล้างน้ำ
อืม
ใช่ครับ
ใช่เพราะผมทำอย่างนั้น
เพื่อเพื่อให้ชัวร์ก่อนว่าเอ๊ะบาดแผลนั่นคือเลือดมันชะลอแล้วนะครับแล้วค่อยทำการล้างน้ำผ่านเรื่อยๆแค่นั้นเอง
อ่า ครับ อ่าเอาผม
แต่ถ้ายังมีเลือดไหลอีกหลังจากที่ทำการล้างเราก็ทำการกดห้ามเลือดใหม่ห้ามเลือดทั่วไปครับพวก ผ้าก๊อซพวกเอ่อพลาสเตอร์อะไรพวกนี้ผมก็ซื้อมาแยกๆเอาไว้นะครับในกรณีที่มีบาดแผลพวกนี้ก็ค่อยๆดูว่าเราจะต้อง ใช้ปิดบาดแผลแบบไหนนะครับอันนี้คือผมเป็นแพทย์เพราะฉะนั้นผมก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการพวกเย็บแผลเบื้องต้นมาด้วยในกรณีที่แบบบาดแผลที่ถูกมีดบาดอะไรพวกนี้ก็จะใช้ ตัว เทปสำหรับดึงปิดบาดแผลเบื้องต้นได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยผ่านคอร์สเรื่องของ basic อะไรมาก่อนพวกนี้อาจจะไม่จำเป็น ในการพวกบาดแผลที่ถูกพวกมีดบาดอะไรพวกนี้ถ้าถ้ามีบาดแผลเปิดจริงๆก็หลังจากทำการกดห้ามเลือดแล้วเราก็ทำการ ปิดแผลแน่นโดยการใช้พวก อาจจะใช้เป็นพลาสเตอร์ ปิดเบื้องต้นไปก่อน หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้เป็นพวกโลกอสอะไรพวกนี้ครับพันแน่นๆไปเลย เพื่อที่ทำการห้ามเลือด เพราะว่าเลือดที่ออกมันเกิดจากการที่บาดแผลผิวหนังเนี่ยมันแยกจากกัน ถ้าเกิดว่าเราทำการปิดบาดแผลด้วยการให้บาดแผลเนี่ยมัน ติดสนิทกันได้พวกเนี้ยเลือดมันก็จะหยุดไหลได้ ถุงมือยางนะ ถ้าเกิดว่า เราจะเป็นที่ต้องไปจับบาดแผลถูกเลือด พวกนี้คือ ต้องป้องกันตัวเองก่อนนะครับ
เลือดคนอื่นในกรณีเลือดคนอื่น
ใช่ครับ ถ้าเป็นพวก บาดแผลพวกของคนที่เราไม่เคยรู้จักอะไรพวกนี้คือเราต้องพยายามป้องกันตัวเอง เพราะว่าบางทีพวกโรคตับอักเสบอะไรพวกนี้มันก็สามารถที่จะผ่านทางพวกไอ้พวก secretion เลือดอะไรพวกนี้ได้นะครับ นอกนั้นก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกกรรไกรกรรไกรตัดเล็บอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกครีมทาแผล burn หรือว่าแผลพวกถูกแมงสัตว์กัดต่อยเบื้องต้นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือก็เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นที่เราจะพกพาไปได้นะครับ แล้วก็จัดแบ่งในกรณีที่ มีโรคประจำตัวนะครับ ก็สามารถที่จะ แบ่งพวก ยาที่เราเอามาได้นะครับ ในกรณีที่ที่เรามีโรคประจำตัวพวกโรคเบาหวานความดันอะไรพวกนี้เราก็อาจจะต้อง แพ็คไว้อีกอีกอีกกล่องหนึ่ง